เราก็เห็นว่าหัวหน้าพรรคแต่ละพรรคเนี่ยเขาก็ลงหาลงพื้นที่หาเสียงกันอย่างเข้มข้นเลย แต่มันก็ตีคู่มากับกระแสข่าวเรื่องของการซื้อเสียงด้วยอาจารย์ อาจารย์มองว่ากลยุทธ์ในครั้งนี้เนี่ยหนักไปทางการหาเสียงผ่านทางตัวผู้สมัคร ผ่านนโยบาย หรือมันผ่านอำนาจของกระสุนเงินกันแน่คะอาจารย์
ในช่วงแรกที่มีการเปิดตัวหลังจากรับสมัครนะครับที่เป็นแคนดิเดตต่างๆเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยแคนดิเดตอาจจะยังไม่เป็นที่รู้จักโดยเฉพาะหน้าใหม่
ค่ะ
เลยทำให้ทางยุทธศาสตร์ของพรรคการเมืองสองสัปดาห์แรกเนี่ยเขาจะทุ่มที่โชว์ตัวแคนดิเดต
อืม
ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีใช่ไหมครับจะสังเกตว่าสสในพื้นที่นี่ไม่มีจุดเด่นไม่มีบทบาทเลยนะแต่ว่าจะชูแต่ตัวนายกรัฐมนตรีเพื่อให้การสร้างกระแสมันพุ่งไปที่จุดเดียวและที่ผ่านมาเราเห็นแบบนั้นนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามพอมันเข้าโค้งสุดท้ายเนี่ยการชูกระแสตัวแคนดิเดตแม้คนจะเป็นที่รู้จักแล้วแต่มันอาจจะยังไม่พอเพราะว่าเป็นมุกเก่าๆที่ผ่านมาสองสัปดาห์เขาจะต้องหามุกใหม่ๆนะครับที่จะมาทุ่มรอบสุดท้ายอะไรที่เป็นมุกใหม่ผมให้ดูในอดีตแล้วกันนะจากการเลือกตั้ง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
สี่ห้า ครั้งหลังเนี่ยไอ้มุกใหม่ๆเนี่ยมันจะมีทั้งเชิงลบและเชิงบวกนะครับ
อืม
เอาเชิงลบก่อนนะเชิงลบเนี่ยคือว่าพอยิ่งใกล้วันนะครับมันจะต้องยิ่งโกยคะแนนเข้าสู่พรรคตัวเองจะโกยคะแนนได้เนี่ยวิธีการหนึ่งที่เป็นวิธีการลดทอนในเรื่องของการหาเสียง
ค่ะ
ค่ะ
แบบว่าไม่ต้องทุ่มทรัพยากรมากเนี่ยคือการสาดโคลนนะ
ค่ะค่ะ
คือการหาจุดอ่อนของพรรคคู่แข่งทั้งในพื้นที่และระดับชาติเนี่ยมาโจมตีมาถล่มกันแต่เพียงแต่ว่าผมจะให้สังเกตว่าวิธีโจมตีตัดขาพรรคคู่แข่งในรอบนี้รอบใหม่เนี่ยเขาจะไม่ทำแบบเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
เขาต่อว่ากันตรงๆบนเวทีหาเสียงหรือขนาดที่ใช้รถแห่วิ่งแต่ตอนนี้เขาทำไม่ได้เพราะมันต้องรักษาความเป็นสุภาพบุรุษภาพลักษณ์ที่ดีเขาจะใช้กองทัพโซเชียลหรือ
ค่ะ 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 อืม
ค่ะ
กองทัพที่เป็นออร์แกนิกของแต่ละพรรคเนี่ยถล่มกันเองอะไรแบบนี้เป็นต้นอันนี้
ค่ะ
ค่ะ
ในเชิงลบในการที่จะโกยคะแนนนะส่วนอีกอันหนึ่งก็เชิงลบเหมือนกันนะครับที่ผมเห็นในอดีตผมไม่ขอเอ่ยชื่อพรรคนะเดี๋ยวเขาเสียหายอย่างว่าถ้าเป็นช่วงที่โค้งสุดท้ายเนี่ยบางทีเขาอาจจะงัดหลักฐานที่เป็นคลิปซีดีเอามาเมื่อก่อนเนี่ยมีมีการแจกแผ่นซีดีนะซึ่งมันเป็นแผ่นที่แบบเป็นภาพลับว่าพรรคนั้นๆเนี่ยได้ทำอะไรให้
ค่ะ
พื้นคนในพื้นที่เสียหายบ้างแล้วมันก็มีผลในการที่จะพลิกให้คะแนนเสียงกลับมาสู่พรรคที่เป็นฝั่งตรงข้ามจริงๆอันนี้คือเชิงลบต่อมาเชิงบวกนะครับเชิงบวกเนี่ยเขาก็จะใช้วิธีการที่
ค่ะ
เรียกว่าใช้นโยบายแบบที่ดูแล้วปั่นง่ายอ่ะที่ให้คนจำได้คือช่วงก่อนหน้านี้เขาจะเสนอนโยบาย
ค่ะ
สี่ห้าอย่างนั่นนี่เต็มไปหมดแต่พอช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยเขาจะเสนอนโยบายแบบมั่วๆไม่ได้เพราะว่าคนเบลอ
<chuckles> ค่ะ
อืม
เขาจะต้องโฟกัสที่หนึ่งนโยบายหรือสองนโยบายอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูว่าแต่ละพรรคจะขุดอะไรออกมานะครับ
อืม ค่ะ
ในเชิงบวกอีกอันหนึ่งคือว่านโยบายอย่างเดียวบางทีคนฟังยากเขาจะเสนอแคมเปญหรือการรณรงค์หาเสียงที่เป็นถ้อยคำที่มันดูดึงดูดใจนะอย่างเช่นสมัยล่าสุดที่เราเห็นเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยก็
ค่ะ อืม
มีลุงไม่มีเราตัวอย่างนี่คือตัวอย่างเนี่ยเขาจะต้องหาคำที่คนจำง่ายๆแล้วก็
อืมค่ะ
ดิสเครดิตฝั่งตรงข้ามเต็มที่แล้วก็เอาผลบวกเข้าตัวเองนะหรือไม่เลือกเราเขามาแน่อันนี้เมื่อประมาณยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยคือการออกแคมเปญนะครับแต่สุดท้ายครับถ้างัดมาขนาดนี้แล้วนะแล้วไปทดสอบดูว่าคะแนนเสียงในพื้นที่สัก
อืม
สามสี่ วันสุดท้ายมันยังไม่สามารถกระเตื้องพอจะล้มคู่แข่งเนี่ยเขาจะต้องงัดไม้ตายที่ใช้กันเกือบทุกครั้งแหละครับผมว่าครั้งนี้ก็น่าเป็นห่วงด้วยซ้ำไปก็คือการใช้ทรัพยากรโดยเฉพาะการเงินเนี่ยในการที่จะมาทุ่มเทหมดหน้าตัก
ค่ะ
อืม
โค้งโค้งสุดท้าย สามสี่ วันเราเลยได้ยินคำว่าคืนหมาหอนทุกครั้งเลยนี่
ค่ะ
อืม
เป็นต้นอันนี้คือยุทธศาสตร์สุดท้ายที่ผมสังเกตมาตลอดจากการที่ดูเขาหาเสียงกันมาแล้วจะเป็นแบบนี้
ค่ะ
ค่ะ อาจารย์คะ อย่างในเชิงลบที่ตอนนี้ที่จะเห็นได้นะคะจากพรรคประชาชนก็บอกว่าเขาจะเตรียมรวบรวมคลิปแล้วก็หลักฐานเนี่ย เนื่องจากว่าเขาถูกโจมตี เนื่องจากมีการใช้ปฏิบัติการ ไอ โอ ตรงส่วนนี้ก็คือจะเห็นได้อย่างนั้นใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่ครับหรือหรือว่าอีกก็จริงๆทุกพรรคเขาก็เตรียมไว้หมดนะเตรียมไว้หมดทีนี้อยู่ที่ว่าพรรคใดจะเปิดเผยต่อสื่อเพื่อเรียกกระแสให้คนหันมาสนใจสิ่งที่เขาจะเปิดเผยเชิงลบหรือบางพรรคเขาไม่เปิดเผยต่อสื่อหรอกอยากชูความเป็นพรรคแบบว่าไม่ได้วุ่นวายเรื่องพวกนี้เขาก็จะใช้กองเชียร์ทางโซเชียลลงโพสต์ลงคลิปอะไรแทนนะมันก็อยู่ที่ว่าแต่ละพรรคเขาจะตั้งสติยังไงในการที่จะใช้ยุทธวิธีไหนครับ
ค่ะ
ค่ะอาจารย์คือตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าดูจากผลสำรวจความเห็นจากที่ตอนช่วงแรกๆเราเห็นคนที่ยังไม่ตัดสินใจกันอยู่ประมาณร้อยละสี่สิบตอนนี้มันค่อยๆลดลงแล้วอย่างอย่างพื้นที่เชียงใหม่ตอนนี้ชัดเจนอาจจะยังเหลืออีกประมาณร้อยละสิบที่ยังไม่ตัดสินใจแต่ถ้าดูนิดาโพลอ้างอิงไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันก็อยู่ที่ประมาณร้อยละสิบเหมือนกันคือด้วยช่วงเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยอาจารย์อาจารย์มองว่าไอ้วิธีการหาเสียงที่ผ่านมากลยุทธ์การหาเสียงที่ผ่านมา
ค่ะ
ในช่วงโค้งสุดท้ายนี้ด้วยค่ะจะจะทำให้คนตัดสินใจได้เพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนเพื่อที่จะทำให้เรื่องของการใช้ทรัพยากรในโค้งสุดท้ายมันลดน้อยลงได้นะคะ
ครับครับเดี๋ยวผมขออนุญาตบอกค่าเฉลี่ยผมดูจากหลายโพลมาเทียบกันเนาะ
ค่ะ
ค่าเฉลี่ยของคนที่ไม่ตัดสินใจเนี่ยจะอยู่ราวๆสิบห้าถึง
ค่ะ
เกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ
โอ้
ซึ่งซึ่งถามว่าในอีกสองสัปดาห์เหลือขนาดนี้มันก็มันก็ยังเยอะอยู่นะ
ค่ะ
อ่าต่อมาเนี่ยจะใช้อะไรนะครับก็คือว่าในการที่จะลดปริมาณคนที่จะไม่ออกไปใช้สิทธิ์หรือไม่ตัดสินใจเนี่ยอันดับแรกก่อนเลยนะต้องให้คนออกไปลงออกออกไปเลือกตั้งให้ได้
ค่ะ อืม
อันนี้เป็นหน้าที่ของกกต.และอาจจะเป็นหน้าที่ของพวกเราด้วย
ค่ะ
ทั้งสื่อมวลชนแล้วก็ทางนักวิชาการอะไรประมาณนี้ที่ต้องช่วยกันให้คนออกมาเลือกตั้งเพราะถ้าคนออกมาเลือกตั้งเนี่ยโอกาสที่จะมีเปอร์เซ็นต์ในการออกมาใช้สิทธิ์น้อยมันก็จะลดลง
ค่ะ
ส่วนออกมาเลือกตั้งแล้วเขาจะตัดสินใจอย่างไรเช่นจะเลือกพรรคไหนหรือไม่เลือกใครเลย no vote ก็ยังได้นะแต่ขอให้ออกมาอันนี้คือเอาเอาเรื่องที่หนึ่งก่อนนะครับส่วนเรื่องที่สองเนี่ยปัจจัยที่จะรณรงค์ให้คนเหล่านี้ออกมาได้นะครับก็คือว่าจะต้องทำให้เกิดแคมเปญที่มันดูแล้วมันโดดเด่น
ค่ะ อืม
ระดับระดับคนสนใจ โดยที่ไม่สนใจข่าวอื่นเลยอะอย่างเงี้ยมันก็จะดึงคนเหล่านี้ออกมาได้เพราะว่าผมขออนุญาตบอกตัวเลขหนึ่งให้ฟัง
ค่ะ ค่ะ
เมื่อการเลือกตั้งเมื่อ สิบสี่ พฤษภาคม หกหก นะครับก่อนประมาณสองสัปดาห์เศษๆเนี่ยการตัดสินใจของภาพรวมทั้งประเทศเปอร์เซ็นต์ของคนที่ออกมาไม่ใช้สิทธิ์นะครับมันเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นิดๆเองนะ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าณวินาทีนี้มันมันยังอยู่ในราวๆสัก สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันมันยังสูงกว่าเมื่อสองปีที่แล้ว
ค่ะ อืม
ก็แสดงว่าการเลือกตั้งรอบนี้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ในความสนใจของคนเท่ารอบที่แล้วนะอันนี้ต้องยอมรับข้อเท็จจริงเพราะนั้นถ้าจะขุดคนเหล่านี้ที่จะออกมาเลือกตั้งหรือใช้สิทธิ์ได้แล้วก็ให้ตัดสินใจออกมาลงคะแนนได้เนี่ยมันจึงจะต้องเป็นการรณรงค์ทั้งคนที่มีดูแลโดยตรงอย่างกกต.นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คนที่เป็นพรรคการเมืองต้องออกแคมเปญดีๆและที่สำคัญผมว่าต้องต้องพลังของน้องๆพี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยที่ช่วยกันโหมลงหน่อยและที่สำคัญคือถ้าออกมาน้อยเนี่ยมันไม่กระทบเลือกตั้งอย่างเดียวนะครับถ้าพิธีกรถ้าผู้ฟังมันจะกระทบต่อบัตรที่สามคือการหย่อนว่าเห็นชอบไม่เห็นชอบการลงประชามติอันนี้แหละมันก็จะยิ่งแบบอันตรายและสับสนเข้าไปใหญ่เพราะฉะนั้นผมว่าตอนนี้เนี่ยควรจะต้องช่วยกันสามภาคส่วนที่จะทำให้คนออกมาใช้สิทธิ์แล้วก็ลดคะแนนการไม่ตัดสินใจลงไปได้มากขึ้นแต่ว่าถ้าในเรื่องของพรรคการเมืองเนี่ยพรรคการเมืองต้องออกคำรณรงค์ที่มันสวยหรูเป็นสโลแกนดีๆตรงนี้จะช่วยได้ครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ คือเราอาจจะยังไม่เห็นในเรื่องของสโลแกนที่ปังอย่างที่อาจารย์ว่านะคะ แต่ว่า ณ ณ ขณะนี้เนี่ยสิ่งที่มันเห็นมากขึ้นนั่นก็คือเรื่องของการไปดำเนินการเอาผิดกับ กับทางผู้สมัครของบางพรรคที่มองว่าอาจจะเป็นพรรคที่มีคะแนนนำ อันนี้ดูแล้วมันน่ากังวลมากน้อยแค่ไหนอาจารย์กับการที่จะใช้กลเม็ดต่างๆในการที่จะใช้วิธีการตัดกำลังของคู่แข่งนะคะ
ครับ อันนี้ต้องยอมรับว่ามันเป็นสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้นในช่วงโค้งสุดท้ายอย่างที่เราคุยกันเมื่อตอนช่วงต้นเทปอะเนาะ
ค่ะ
อันตรงนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็นปรากฏถามว่าน่ากังวลมากไหม คือในเชิงของพรรคการเมืองเนี่ยต้องกังวลเพราะพรรคใดที่มีคะแนนนำเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่ามีปัญหาบางอย่างที่ดูแล้วอาจจะผิดจริยธรรมในพรรคแล้วช่วงท้ายๆเนี่ยมีการประโคมข่าวนี้ออกมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
มันจะส่งผลตรงไหนทราบไหมฮะ มันจะส่งผลอยู่ให้กับคนที่เป็นสวิงโหวตเนี่ยฐานเสียงที่ออกมาใช้สิทธิ์นะ
ค่ะ
แต่ว่ายังแบบว่าสามารถตัดสินใจเปลี่ยนไปพรรคอื่นได้ ผมยกตัวอย่างง่ายๆ
ค่ะ
เช่น ฐานเสียงสีส้มกับสีแดงเนี่ย เมื่อรอบที่แล้วเขามีฐานเสียงทับกัน
ค่ะ
เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าสมมุติพรรคใดพรรคหนึ่งเกิดภาพแง่ลบมากขึ้นจากบางกรณี แล้วฐานเสียงพวกนี้อาจจะสวิงไปอีกพรรคหนึ่งที่ใกล้เคียงได้ไงเพราะนั้นพรรคการเมืองคนกังวลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนกลุ่มต่อมาคือกลุ่มที่ยังไม่ตัดสินใจ อันนี้ก็อันตราย
อืม
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าไม่ตัดสินใจแล้วได้ยินเรื่องแบบนี้บ่อยๆ เขาอาจจะเบื่อการเมืองทำให้ไม่ออกมาใช้สิทธิ์
อืม
เปอร์เซ็นต์ในการไม่ออกมาใช้สิทธิ์ก็จะสูงขึ้นกว่าครั้งที่แล้ว เพราะฉะนั้นถามว่าคนกังวลไหมต้องกังวล และคนที่กังวลมากสุดต้องเป็นกกตนะครับ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าคนออกมาใช้สิทธิ์น้อยเนี่ยโอกาสที่การเลือกตั้งจะบริสุทธิ์ยุติธรรมมันก็จะน้อยหน่อยเพราะเงินเงินมันจะเยอะอย่างนักวิชาการหลายท่านรวมทั้งผมกังวลเรื่องเงินสีเทา
ค่ะ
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 ถ้าออกมาใช้สิทธิ์น้อยเงินสีเทาจะเฟื่องฟูเพราะฉะนั้นกกตต้องตระหนักในเรื่องนี้ผมยังไม่เห็นเลยนะ
อืม
ค่ะ
ตรงวันนี้ว่ากกตจะรณรงค์เรื่องพวกนี้เต็มที่ผมว่าเหลือสองสัปดาห์ต้องทำการบ้านให้หนักแล้วครับสำหรับหน่วยงานจัดการเลือกตั้ง
อืม ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็คงต้องไปฝากกกตด้วย อาจารย์คะเมื่อสักครู่เนี่ยอาจารย์พูดถึงเรื่องของกลยุทธ์ในการหาเสียงในการ เอ่อ แต่ละพรรคคงจะต้องงัดออกมาในช่วงโค้งสุดท้าย ซึ่งจะเห็นได้ว่า เอ่อ พรรคการเมืองในแต่ละพรรคก็จะไปเน้นปราศัยในพื้นที่ใหญ่ๆนะคะ ในพื้นที่ที่เขามุ่งเป้าว่าเขาน่าจะได้ อาจารย์มองว่าการเปิดเวทีปราศัยของพรรคการเมืองต่างๆ มันจะส่งผลในการดึงคะแนนนิยมมากน้อยขนาดในช่วงของโค้งสุดท้ายคะ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยไปปราศัยในพื้นที่มันก็จะจำกัดด้วยพื้นที่มันการรับรู้อยู่แค่เท่านั้นแต่ปัจจุบันเนี่ยพรรคการเมืองเขาฉลาดเพราะเขารู้ว่ามีกระแสโซเชียลมีออนไลน์มีคนเข้าถึงสื่อได้หลายแพลตฟอร์มเวลาเขาปราศัยในพื้นที่หนึ่งมันจะเป็นข่าวระดับชาติเพราะฉะนั้นเองเนี่ยการข่าวระดับชาติที่เกิดขึ้นมันไม่ได้ผ่านกระแสกระแสหลักอย่างเดียวไงมันผ่านทุกแพลตฟอร์มเลย
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วคนไทยเนี่ยอย่างที่สถิติที่เรารับทราบอะครับ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่บนหน้าจอไม่ว่าจะจอมือถือจอแท็บเล็ตนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่พรรคการเมืองไปปราศัยในพื้นที่แล้วการเสนอข่าวจากพื้นที่สู่ระดับชาติมันจะมีผลต่อการทำให้คนรับรู้ว่าพรรคการเมืองนี้ขยันอย่างไรพรรคการเมืองนี้สื่อสารนโยบายอะไรที่ซ้ำๆเด่นๆแล้วฟังเข้าหูบ่อยๆมันจะมีผลในการตัดสินใจนะครับเพราะฉะนั้นแม้ว่าจะเป็นการปราศัยในพื้นที่เฉพาะแต่สุดท้ายข่าวมันจะดังระดับชาติอยู่ดีพรรคการเมืองถึงพยายามจะหาเวทีเล็กเวทีน้อยอ่ะ
ค่ะ อืม
วิ่งไปตามพื้นที่แล้วก็ตีข่าวให้มันระดับชาติอันนี้เป็นยุทธวิธีใหม่ในรอบนี้
ค่ะ ค่ะ ดูแล้วน่าสนใจเหมือนกันนะคะอาจารย์ แต่ว่าดูประชาชนอาจจะยังไม่ค่อยจะตัดสินใจกันเยอะอยู่แบบนี้ น่าจะเป็นงานหนักสำหรับกกตที่จะเร่งให้คนออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงอยู่นะคะอาจารย์คะ
ครับผมอยากจะฝากถึงจริงๆนะผมไม่เห็นบทบาทนะก็ยังไงก็ขอฝากกกตทุ่มเทหน่อยนะครับใน
ค่ะ
ค่ะ
ช่วงสองสัปดาห์สุดท้าย